สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอสาธิตการใช้งานเครื่องวัดความเร็วลมแบบพกพาโมเดล AM-4222 ครับ ที่ด้านบนของตัวเครื่องครับจะเป็นแวนนะครับวัดความเร็วลม และนะครับยังติดตั้งเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ ไว้ที่ด้านบนด้วยนะครับ ปุ่มกดและการใช้งานนะครับ เปิดเครื่องครับโดยการกดปุ่ม power นะครับ เมื่อเปิดเครื่องแล้วครับที่หน้าจอนะครับจะแสดงค่าการวัด 2 แบบนะครับ จะเป็นการวัดความเร็วลม และก็แสดงค่าอุณหภูมินะครับ ปุ่มโฮครับจะเป็นการโฮค่าการวัดนะครับ เมื่อกด 1 ครั้ง ที่หน้าจอครับจะขึ้นไอคอนโฮขึ้นมานะครับ ต้องการสิ้นสุดการโฮค่าครับ ให้เรากดที่ปุ่มโฮอีกครั้งหนึ่ง ปุ่มกด REC ครับเป็นการบันทึกค่าแบบ Max Min นะครับ เมื่อกด 1 ครั้งครับ หน้าจอครับจะแสดงไอคอน REC ขึ้นมา เมื่อกดอีก1ครั้งนะครับ จะเป็นการแสดงค่า max สุดของการวัด และมีไอคอน max ที่หน้าจอนะครับ กดอีกครั้งครับ จะเป็นการแสดงค่า min สุดของการวัดครับ และมีไอคอน min ที่หน้าจอ ต้องการสิ้นสุดนะครับ การใช้งานฟังก์ชัน REC Record แบบ max min ให้กดที่ปุ่ม REC ค้างไว้ครับ เปลี่ยนหน่วยการวัดความเร็วลมในการกดปุ่ม Hold ค้างไว้นะครับ จะเป็นหน่วยครับ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กดโฮค้างอีกครั้งครับ หน่วย knot นะครับ กดโฮค้างอีกครั้งครับ feet per minute ครับ กดโฮค้างอีกครั้งครับ เป็นไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ และกดโฮค้างอีกครั้งครับ จะได้หน่วยนะครับ เมตรต่อวินาที หากต้องการเปลี่ยนนะครับ Unit Temp จากเซลเซียสเป็นฟาเรนไฮต์ครับ ให้กดที่ปุ่ม REC ค้างไว้ครับ หรือว่านะครับจะเปลี่ยนจากฟาเรนไฮต์เป็นเซลเซียสก็กดที่ปุ่ม REC ค้างไว้ครับ และผมก็ขอนะครับจบการสาธิตการใช้งานเครื่องวัดความเร็วลมแบบพกพาโมเดล AM-4222 เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ